โอ้โหดกกว่านี้มีอีกไหมนะคะ ดกมากๆทุกคน ดกมากๆเลยค่ะทุกคนดูโห อย่าลืมนะคะฉีดพ่นสูตรนี้ตั้งแต่ผลพริกของเพื่อนๆอ่ะยังเล็กๆเลยนะคะ ฉีดพ่นเป็นประจำฉีดเลยค่ะ ฉีดพ่นในช่วงเช้าหรือเย็นๆค่ำๆนะคะก็ฉีดพ่นเลยค่ะทุกคน เพื่อนๆดู โอ้ดกจริงดกจริงทุกคนนั่นน่ะ โอ้พริกใบหงิกใบงอค่ะทุกคนไม่ต้องกังวลฉีดพ่นสูตรนี้เลย ฉีดพ่นทุก 2-3 วันนะคะฉีดช่วงเช้าๆดีมากๆทุกคนโอ้ผักคะน้าแม่ก้อยงามมากทุกคนใบหนึ่งนี่จะเท่ากระด้งอยู่แล้วทุกคนโอ้ใบใหญ่มากสูตรนี้เลยนะคะคะน้าพืชผักใบเขียวใบใหญ่ค่ะทุกคนไม่ธรรมดาทุกคนโอ้ พริกค่ะพริกก็ติดดอกแล้วนะโอ้โหคุ้มค่ามากๆนี่สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรและวิธีอย่างง่ายๆค่ะเป็นปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลสูตรง่ายแถมยังไล่มดหนอนแมลงเพลี้ยกระเจิงหายไปนานแบบง่ายๆเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ อุปกรณ์หลักค่ะหัวใจของงานนะคะก็คือถุงนี้เลยค่ะอะไรคะแม่ก้อยคะนี่ก็คือนะคะปูนแดงกินหมากของคุณยายเลยค่ะแดงนะคะก็ทำมาจากนะคะหอยแครงนะคะผสมกันกับขมิ้นนะคะเผารวมกันค่ะจนได้สีแดงๆกันอย่างนี้นะคะเคล็ดลับในการไล่แมลงแบบถาวรค่ะก็คือปูนแดงเลยค่ะเพราะว่ามีส่วนผสมของขมิ้นนะคะทำให้พืชอายุยืนเร่งการติดดอกออกผลได้เป็นอย่างดี
ปูนแดงนะคะถือว่าเป็นน้ำด่างแบบธรรมชาตินะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้เป็นอย่างดีน้ำแคลเซียมอย่างง่ายๆค่ะจากปูนแดงกินหมากของคุณยายเลยค่ะ
เป็นไข่หนึ่งฟองค่ะโปรตีนและแคลเซียมที่ต้นไม้พืชผักต้องการนะคะเป็นฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะที่มีวิตามิน B12 สูงถึง2 เท่าเลยค่ะเพื่อนๆจากพืชงามสวยโตเร็วทันใจนะพริกของหนูนะคะติดดอกแล้วค่ะแม่ก้อยขามะนาวก็ติดดอกดีดีแต่ทำไมดอกสลัดหลุดร่วงหมดเลยคะนี่ทำให้ขั้วดอกเหนียวอย่างง่ายๆนะคะด้วยเครื่องดื่มชูกำลังเลยนะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆเป็นน้ำยาล้างจานนะคะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งได้ดีมากๆเลยค่ะปูนแดงกินหมากของคุณยายค่ะนี่ฟันของคุณยายของเรานะคะท่านอายุมากนะฟันท่านก็ยังแข็งแรงนะคะอยู่ครบนะคะแคลเซียมอย่างง่ายๆค่ะที่ผสมอยู่ในปูนแดงนะคะเพื่อนจ๋าแล้วยังมีขมิ้นเนาะใส่ไปทั้งถุงเลยค่ะต่อน้ำนะคะ1ถังนี้นะคะ10 หรือ 20 ลิตรนะคะได้เลยนะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ แม่ก้อยเทเพื่อนๆดูก่อน ถุงละเท่าไหร่คะแม่ก้อยถุงละ10 บาทนะเพื่อนๆนะนี่แดงแรงฤทธิ์ค่ะแต่พืชผักของเราแข็งแรงมากนะคะแก้อาการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งนะแก้อาการมะนาวเป็นโรคแคงเกอร์อาการแคงเกอร์เป็นยังไงคะก็คือผิวมะนาวของเราค่ะจะมีลักษณะคล้ายๆเป็นลาลาถ้าเป็นมากแบบผิวมะนาวนี่ของเพื่อนๆนะดำเลยนะแก้อาการมะนาวใบหงิกใบกูดมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะด้วยนี่ค่ะถุงนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าละลายเลย นี่เขาจะมีกลิ่นที่เป็นเฟื่อนๆนิดๆนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่อ่อนโยนนะคะเพื่อนๆสามารถไปฉีดพ่นที่ยอดต้นไม้พืชผักได้ทุกชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งมะนาวหรือพริกนะคะสามารถฉีดพ่นได้ทุกวันในช่วงเช้าเลยค่ะเป็นสูตรที่อ่อนโยนหรือผักกินใบค่ะใช้ได้เช่นกันนะทำให้พืชผักของเราแข็งแรงดีค่ะ สูตรนี้นะคะเมื่อเพื่อนใช้หมดนะคะเราก็สามารถเติมน้ำสะอาดแล้วก็ราดรถฉีดพ่นได้เลยค่ะถุงนี้นะคะไม่ต้องทิ้งนะเพื่อนๆใส่น้ำเลยทุกคนค่ะนี่ ขอสูตรไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะสูตรนี้เลยสูตรน้ำปูนแดงสูตรนี้นะคะเป็นสูตรเร่งด่วนนะคะเพื่อนๆปลูกพริกไม่เคยได้กินเลยค่ะแม่ก้อยขาติดดอกแล้วดอกสลัดหลุดร่วงนะคะนี่สูตรง่ายๆนะคะคู่พริกคู่สวนเลยนะคะก็คือปูนแดงเลยค่ะ แก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างได้ใส่ถุงมาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็ราดได้เลยนี่นะคะ กำจัดเชื้อโรคเชื้อราด้วยจ้า ต่อไปเลยค่ะเราใส่นะคะผงชูรสจ้าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเร่งดอกเร่งผลสุดง่ายค่ะช้อนนี้เลยจ้าเราใส่ลงไปนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะนี่เลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลย เครื่องดื่มชูกำลังนะคะที่มีวิตามิน B12 สูงถึง2เท่าเลยค่ะขวดนี้เลย เราใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ2ฝาเลยค่ะเพื่อนๆ ยาล้างจานนะคะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยได้เด็ดขาดมากๆค่ะเป็นสารจับใบทำให้ปุ๋ยของเรานะคะยึดติดกับต้นไม้พืชผักได้นานค่ะไม่สูญสลายไปกับอากาศไวค่ะเราใส่น้ำยาล้างจานลงไปนะคะ2ช้อนค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเลยค่ะไข่1ฟองนะคะโปรตีนและแคลเซียมอย่างง่ายๆค่ะ นี่ไม่ติดดอกออกผลสักทีค่ะแม่ก้อยขา มะนาวของหนู <laughs> ทำไมปลูกไปนานแล้วไม่ติดดอกออกผลเลยนี่ค่ะเพื่อนๆอยากให้มะนาวดกพริกดกๆนะคะ มะเขือค่ะแม่ก้อยสูตรนี้เลยค่ะผักกินใบก็สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆใช้นะคะสำหรับเป็นปุ๋ยนะคะใช้ทุก 2-3 วันหรืออย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งนะคะใช้เพื่อไล่แมลงนะคะก็สามารถฉีดพ่นได้ทุกวันในช่วงเช้าหรือเย็นๆค่ำๆได้เลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้ดีจริงค่ะพริกบ้านแม่ก้อยต้นใหญ่งามมากเพื่อนๆสูตรนี้เลยค่ะ ดูวิธีใช้นะคะสำหรับสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะขนาด1ลิตรนะคะเพื่อใส่น้ำไปครึ่งหนึ่งนะคะสูตรน้ำปูนแดงสูตรเร่งด่วนสูตรคุณยายของเราค่ะ น้ำ1ส่วนนะคะน้ำปูนแดง1ส่วนค่ะเป็น1ต่อ1ค่ะเพื่อนๆนี่เราผสมนะคะต่อสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาด1ลิตรไปแล้วนะคะตักเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เราผสมต่อน้ำนะคะ5ลิตร10ลิตรได้เลยค่ะใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเราก็ไปราดรถเลยค่ะนี่แม่ก้อยได้มาใหม่นะคะเศรษฐีก้านทองค่ะเพื่อนๆจ๋าสวยนะน้องแค่แตกกอเป็นพุ่มใหญ่ๆเลยยิ่งกอใหญ่นะแบบว่าตรงก้านเนี่ยจะเป็นทองสวยมากๆเลยค่ะราดรถเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะบอนสีค่ะแม่ก้อยใช้ได้เช่นกันค่ะเร่งการแทงหลอดใหม่บอนสีนะคะ แตกกอเยอะๆใบเยอะแข็งแรงค่ะ ใช้แบบสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะฉีดพ่นได้เลยค่ะเร่งให้นะคะบอนสีหรือต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะคะแตกกอเป็นพุ่มสวยเร่งสีกันอย่างง่ายๆนะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราจ้าโอ้ ดูสิคะต้นไม้ของใครนะคะใบหงิกใบกูดอย่างนี้นะคะเราเจอมดดำมดแดงนะคะเขาขนเพี้ยอ่อนหรือเพี้ยแป้งเข้ามาค่ะและยังมาเจอเพี้ยไฟอีกนะโอ้ดูสิคะเพื่อนๆเพี้ยอ่อนเนี่ยก็จะอย่างนี้ค่ะเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะคะเดินได้นะคะเพื่อนๆดูเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยโอ้โหนี่ เดินกันสนุกสนานเลยค่ะเพี้ยแป้งค่ะเพื่อนๆดู โอ้ดูสิคะต้นไม้ของเราจะอยู่รอดได้อย่างไร <laughs> เจอศึกหลวงศึกใหญ่นะคะเพลี้ยศัตรูพืชค่ะเพียบกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นด้วยสูตรปูนแดงของคุณยายเลยค่ะเพื่อนจ๋า สูตรไล่แมลงปลอดสารพิษอย่างง่ายๆนะคะเร่งเขียวเร่งการติดดอกออกผลนะคะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยได้ดีมากๆนี่แก้อาการพืชใบจุดใบช้ำใบเน่าๆนะคะเพื่อนๆโอ้โหหงิก ทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆดู โอ้หงิกมากๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเด็ดเลยค่ะ แล้วก็ใบที่อยู่ด้านล่างนะคะเพื่อนๆ เด็ดออกให้หมดเลยค่ะ คืออย่าให้ใบล่างอ่ะเข้าไปเสมอกับดินค่ะเพราะว่าที่ดินเนาะก็อาจจะมีแมลงและศัตรูพืชอยู่ค่ะและเห็นหงิกๆกูดๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็เด็ดเลยค่ะ เด็ดยอดอย่างนี้เลยค่ะพริกกะเพราโหระพาของเพื่อนๆนะคะจะได้แตกกอใหม่นะ ใบเป็นโรคก็เด็ดทิ้งไปเลยค่ะ ราดด้วยน้ำปูนแดงเลยนะคะราดที่หน้าดินเลยค่ะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะเพลี้ยเขาซุกซ่อนอยู่ทางดินด้วยนะคะเพื่อนๆไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะเราก็ราดสูตรนี้ลงไปเลยค่ะเร่งเขียวค่ะเร่งการแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีนะคะโอ้ดูฟักแม่ก้อยโอ้ดูน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นสูตรนี้เลยนะคะบนใบใต้ใบนะคะใช่ค่ะมะเขือสีด้าค่ะแม่ก้อยมาหว่านเมล็ดไว้นะคะเพื่อนจ๋าเป็นเมล็ดสดค่ะก็หว่านไว้เลยค่ะ โอ้งอกดีมากต้นกล้าเล็กๆนะคะใช้สูตรนี้ได้เช่นกันนะคะลาดูเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ยอดนี้ก็หงิกก็กูดค่ะใบก็ลายเชียค่ะเจอหนอนชอนใบด้วยค่ะเพื่อนๆใบหงิกใบกูดนะคะโอ้ยอดมะนาวของแม่ก้อยค่ะเจอคุณเพลี้ยค่ะมาบุกแล้วค่ะ แล้วก็แนะนำนะคะให้เพื่อนๆมาฉีดพ่นทุกวันในช่วงเช้าได้เลยนะคะช่วงที่เขานะคะแตกยอดแตกใบใหม่ค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยบนออกผลนะคะมะกรูดมะนาวของแม่ก้อยค่ะตอนนี้ติดผลแล้วค่ะทุกคนแม่ก้อยทดลองแล้วนะดูผลงานเลยค่ะ นี่ติดผลแล้วนะโอ้แม่ก้อยนึกว่าแม่ก้อยจะไม่เห็นมะนาวแล้วค่ะทุกคนดู นี่ดอกตรงนี้ก็ติดแล้วนะถ้าเพื่อนๆมาใส่ปุ๋ยคอกนะคะหรือปุ๋ยเปลือกไข่นะคะทุก15วันหรืออย่างน้อยเดือนละครั้งนะคะ ปุ๋ยคอกต้องมาใส่ที่หน้าดินด้วยนะคะเพื่อนจ๋าเพิ่มแร่ธาตุสารอาหารให้กับน้องนะอยากให้กล้วยไม้นะคะแทงรากเก่งๆ แทงหน่อไวๆนะคะสูตรนี้นะคะเพื่อนๆดูโอ้โหนี่ จากกล้วยไม้โทรมๆนี่เพื่อนๆบางท่านจะทิ้งเนาะไม่ต้องทิ้งนะคะใช้สูตรนี้เลย ใช้อย่างนี้นะคะ
โอ้โหมะนาวแม่ก้อยดกมากๆค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยรักษาดอกทำให้มะนาวผลดก ลูกใหญ่กันอย่างนี้เลยทุกคนโอ้ดกมาก ดกจริงดกจริง
ตอนที่ใต้ใบอย่างนี้นะคะ ไล่มดหนอนแมลงอย่างง่ายๆ โอ้ดกจริงดกจริง แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอจ้าถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะบ๊ายบายไปก่อนค่ะ